โอเคนะครับ วันนี้สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ดูนะครับ ใคร ได้เข้า บ้างครับ นี่ของอะไรนะครับวันที่ 1 ช่วงเวลา7โมง7โมง15 นาที นะครับ7โมง7โมง15 นาทีก็คือแท่งผมไปที่ เป็น time frame 15 นะครับ 15 นาทีต่อแท่ง ก็ตอนนี้นะครับผมวัดแท่งนี้นะฮะผมวัดให้ดูใหม่นะครับ จะวัดแท่งนี้นะครับ วัดแท่งนี้นะ วัดแท่งนี้ขึ้นไปนะครับ เฉพาะ ตอนนี้นะครับ ตอนที่ขาลงมานะครับ ถ้าสมมติว่าเราทันซื้อตอนที่7โมงประมาณ7โมง15 นาทีเป๊ะเลยนะครับ ถ้าทันซื้อตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 277,409 นะครับ ก็ซื้อปุ๊บนะครับ รอซื้อปุ๊บรอบายตรงนี้ได้เลยครับ เห็นไหมฮะ ผมจะทำให้ดูนะครับ ผมจะวัดให้ดูครับ ซื้อปุ๊บท่านรอบายได้เลยครับ สักครู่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 เอามาเอามาเอามานะครับ ซื้อปุ๊บท่านรอบายได้เลยนะครับ ท่านดูนี่ครับ นะฮะ ซื้อปุ๊บรอบายได้เลยครับ นี่ครับ มันจะอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะ ประมาณสัก12 10 12นะ อยู่ที่ประมาณนะ ผมมองว่าประมาณสัก เที่ยงครับ เที่ยง เที่ยงเนี่ยโดยชุดประมาณเนี่ยประมาณเนี่ยอ่ะโอเคโดยประมาณตอนเที่ยงครับกราฟมันจะขึ้นไปอยู่ที่เดิมโดยประมาณนะ อันนี้คือจากเทคนิคนะครับ โดยประมาณเพราะว่า BTC เนี่ยคาดเดาค่อนข้างยากแต่ก็พยายามใช้เทคนิคนะครับที่มีอยู่แล้วก็ดูจาก สถานการณ์เดินจากที่มัน sideway แล้วก็มันดิ่งลงมานะครับ เมื่อมันทุบลงมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ใช้ประมาณการว่ามันน่าจะขึ้นไปอีกประมาณตรงนี้ครับ ในช่วงเวลา 12.15 นะครับ ก็น่าจะ เตรียมตัวเข้าออเดอร์ ขายได้เลยนะครับ ขายได้เลยครับ เพราะตอนนี้sideway มากนะครับ ถ้าเกิดใครรอไปก็นู่นเลยฮะ ไปรอประมาณสักช่วง อีก 2-3 วันนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านจะต้องติดดอยแน่นอน แต่ช่วงนี้สามารถที่จะออกได้เลยนะครับ จากการดูผมวัดจากเทคนิคนี้นะฮะ ก็ประมาณ 12 15 โดยประมาณ 12 12 ครึ่ง ประมาณนั้นแหละครับ 12 15 เข้าไปดูแค่ 15 นาที เราตัด sell ได้เลยครับ เมื่อ sell เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็ ขายนะครับ ได้กำไร ใครลงทุนเท่าไหร่ก็แล้วแต่จะได้ 2.14%นั่นหมายความว่าถ้าท่านมี 100,000 ท่านก็จะอยู่ประมาณพันนิดๆนะครับเอ้ยสองที2,000 กว่านะครับแล้วแต่ทุนของท่าน High Risk High Return นะครับ อันนี้จะวิเคราะห์ให้ท่านดูตอนเช้า แล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้ประมาณสัก ผมขออนุญาตดูกราฟตัวอื่นนะฮะอันนี้นี่ผมวัดให้ท่านดูแล้วนะฮะ ท่านมาตรงนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอดูกราฟตัวอื่นต่อนะครับ ขอดู ไหมฮะถ้าลองดูตรงนี้นะครับผมลองวัดดูนะ โอเค ก็มันก็จะประมาณการมันเห็นไหมฮะ มันกำลังขึ้นอยู่ตรงนี้ครับจังหวะที่มันขึ้น ครับนี่นะ เอาไม้บรรทัดออกก่อน โอเค จังหวะที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้ครับประมาณนี้ครับ ขึ้นไปสักแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามันจังหวะมันลงมาแล้วแล้วมันก็ต้องขึ้นไปต่อ นะครับแล้วดูเส้นตอนนี้ครับมันกำลังมานะฮะผมให้ดูต่อนะฮะเห็นไหมฮะ มันกำลังลงมาครับแต่ถ้ามันขึ้นลงไปขึ้นยังไงมันก็ถึงอยู่แล้วครับแต่ว่าโดยประมาณนะ ที่ผมวัดนะครับโดยกะประมาณการเห็นไหมฮะ ประมาณการนะครับประมาณการโดยประมาณเที่ยง15โดยประมาณนะครับโอเควันนี้เป็นทิปสั้นๆนะครับผม